คึกคักเชียงรายแถลงข่าวเตรียมเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยว เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง นายภาสกร บุญยรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายแพทย์วัชรพงษ์ คำหล้า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย นางอธิตาธร วันชัยชนะวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายวันชัยจงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นายวิสุทธิ์บัวชุม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงราย และนายอนุรัตน์อินทร์ ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย ร่วมแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมเปิดรับการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ Blooming เชียงราย บานสะพรั่ง ณ เชียงราย ในวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไป ภายใต้มาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ซึ่งปัจจุบันเชียงรายสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวได้รับมาตรฐานแล้วกว่า สองร้อย ราย ด้านนายภาสกรกล่าวว่าตลอดระยะเวลาประมาณ สอง ปีที่ผ่านมา ประชาชนชาวเชียงรายต้องได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยปัจจุบันมีชาวเชียงรายได้วัคซีนป้องกันแล้ว ห้าสิบแปดจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทางสาธารณสุขได้เร่งทำงานอย่างหนักเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนให้มากที่สุด ทำให้ทางจังหวัดได้ประกาศเปิดการท่องเที่ยวเพราะเศรษฐกิจเชียงรายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคการท่องเที่ยว และก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมจะมีวัคซีนถึงประชาชนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โดยทางจังหวัดได้กำหนดพื้นที่รองรับ สิบเอ็ด อำเภอในพื้นที่ปลอดภัย ด้านนางอธิตาธร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกำหนดจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบเอ็ด ณ สวนไม้งาม ริมน้ำกก ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย ระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า หลังจากนั้นตลอดทั้งปีประชาชนและนักท่องเที่ยวยังสามารถเยี่ยมชมสวนดอกไม้งามตามฤดูกาลตลอดทั้งปี ด้านนายวันชัยจงสุทธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่า เมื่อถึงฤดูหนาวมาถึงนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายและสิ่งที่คิดถึงคือเรื่องของดอกไม้งาม โดยเฉพาะทิวลิปลิลลี่และอื่น ดังนั้นปีนี้ก็จะมีการจัดงานดอกไม้ให้งดงามซึ่งเทศบาลนครเชียงรายกำหนดจัดงานเชียงรายดอกไม้งามระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนตุงและโคมนครเชียงราย ถนนธนาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
งานไม้ดอกอาเซียน ซึ่งจัดเป็นประจำทุกๆปี
ส่วนในอนาคต เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น
ในส่วนของปีนี้ค่ะ เราจะไม่ได้หมายถึงความบานสะพรั่ง
ก็จะพิจารณา นำกิจกรรมอื่นๆที่เคยจัดในอดีตเช่น
ของดอกไม้ลมดอกไม้อย่างเดียว
ตักบาตรดอกไม้ตักบาตรเที่ยงคืนหรือ
ดอกไม้ที่จะมาบานสะพรั่ง ในสวนไม้สิบแปดธันวาเป็นต้นไป
รวมไปถึงกิจกรรมใหม่ๆที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
เทศกาลเชียงรายดอกไม้งามมีการเตรียมความพร้อม
ในแม่น้ำกงเช่น การแข่งขัน การแข่งเรือยาวที่ได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็น่าจะนำมาดำเนินการจัดขึ้น ด้านนายวิสูตรกล่าวว่าช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเชียงรายปีละประมาณ สี่ ล้านคน สร้างรายได้เข้าจังหวัดประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักท่องเที่ยวได้ลดลงเหลือเพียงประมาณ สอง ล้านคน รายได้เข้าจังหวัดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ดังนั้นการเปิดการท่องเที่ยวจังหวัด ครั้งใหม่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง กิตติทัศน์สุริมา ภาพข่าวศูนย์ข่าวจังหวัดเชียงราย